สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษา คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง เอฟ ซี ของนราธิวาสสองแฟนเพจทุกท่านครับ พบกับคุยสบายๆสไตล์ผอ.สุพจน์ ในอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้ก็มีเรื่องเล่า ที่ต้องการให้กำลังใจกับทุกๆฝ่ายทุกๆคนครับก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับน้ำท่วมอุทกภัยนั่นเอง ครับเมื่อวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมขังน้ำป่าไหลหลาก ทำให้เกิด มีภาวะน้ำท่วม ทั่วทั้งพื้นที่เลยครับ นะครับเริ่มจากอำเภอสุขิรินทร์มาอำเภอแว้งสวยพดี สวยกลกแล้วตอนนี้ไปอยู่ที่ตากใบ หนักมากครับปีนี้หนักนะครับ ผมได้ฟังจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุต่างๆทราบว่าปีนี้หนักในรอบห้าสิบปีครับ ปีที่หนักที่สุดก็คือเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ปีนี้ปริมาณน้ำเท่าๆกับปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็กระจายไปทุกพื้นที่นะครับ ทุกพื้นที่ทั้งปริมาณน้ำและปริมาณพื้นที่เนี่ยเยอะมาก นะครับ ก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าทั้งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคุณครูโรงเรียน หน่วยงานราชการต่างๆนะครับกระทบมาก นะครับก็ให้กำลังใจกับกับทุกๆท่านนะครับ พอเกิดภาวะน้ำท่วมขังเกิดผลกระทบอย่างนี้ พอสิบวันแรกที่เกิด ฝนตกและน้ำท่วมเนี่ยเราก็ประเมินสถานการณ์ได้แล้วว่า เด็กๆผู้ปกครองคงต้องลำบากแน่เลย ภาวะน้ำท่วมทำให้การใช้ชีวิตยากลำบาก เพราะว่าสิ่งของอุปกรณ์ที่อยู่ภายในบ้านก็ต้องเก็บต้องรื้อ ต้องหาที่ปลอดภัยอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการดำรงชีวิต น่าจะเป็นเรื่องที่ดำเนินการได้ยาก เมื่อคิดได้ดังนี้นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง เราอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ครับ อยู่เฉยไม่ได้แต่ผมมี หลักคิดอยู่ว่า ต้องรวดเร็ว ความช่วยเหลือรอคอยไม่ได้ พอคิดได้ดังนั้นก็นำโมเดลซึ่งเราเคยใช้ เมื่อปีที่แล้ว เอามาใช้ นั่นก็คือว่า เราสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยเรามีศูนย์เราตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอยู่ก่อนแล้ว ตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลืออยู่ แล้วก็มี เอ่อ เงินอยู่ในบัญชีอยู่ส่วนหนึ่ง แต่แต่น่าจะไม่พอ ผมก็เลยส่งข่าวให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาทั้งหลายบอกว่าถ้าใครจะร่วมสมทบทุนในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ก็ให้โอนเงินมา มีเลขบัญชีให้เรียบร้อย นะครับ เราประชาสัมพันธ์ไป ก็ปรากฏว่ามีผู้มีจิตศรัทธา ทั้งท่านผู้บริหารคุณครู ทั้งพี่น้องประชาชน ทั้งหน่วยงานเอกชนต่างๆ ก็โอนเงินแล้วก็เอาสิ่งของมามอบให้ เมื่อมอบให้แล้วเนี่ยการช่วยเหลือ ถ้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเรามีเราทำแล้วก็ส่งมอบสิ่งของจะช้า ไม่ทันต่อ การช่วยเหลือไม่ทันต่อความต้องการของลูกนักเรียนและผู้ปกครอง ผมเลยกระจายอำนาจไปให้ศูนย์เครือข่าย ด้วยการโอนเงินจากกองทุนไปให้ประธานศูนย์เครือข่าย ได้จัดทำเป็นถุงยังชีพ แล้วให้กระจายความช่วยเหลือไป ในพื้นที่ ถามว่าทำไมให้ศูนย์เครือข่าย ด้วยมีเหตุผลประการที่หนึ่งก็คือว่า สำนักงานเขตพื้นที่เรามีประชากรน้อยครับ เจ้าหน้าที่เรามีน้อย แล้วบางคนก็มีงานประจำ หนำซ้ำบางคนไม่สามารถเดินทางมาปฏิบัติงานได้ เพราะณวันนั้นเนี่ยหน้าสำนักงานเขตเอง น้ำก็ล้นครับ น้ำก็ล้น หลายคนมาทำงานไม่ได้ พอเรามอบหมายให้กับศูนย์เครือข่าย ศูนย์เครือข่ายพอมีคุณครูที่จะมาช่วยงานอยู่ได้อยู่บ้าง นะครับ ก็สามารถระดมสรรพกำลังต่างๆมาช่วย อันที่สองก็คือว่า ศูนย์เครือข่ายจะรู้ดีว่าพื้นที่ใด ที่ประสบปัญหามากน้อยอย่างไร พื้นที่ใดที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือก่อน เลยให้พื้นที่เขาเป็นคนดำเนินการ ก็ได้โอนเงินเร่งด่วนไปให้กับท่านประธานศูนย์เครือข่าย นะครับ ยอดต่างกันนะครับ วันนั้นเนี่ยยอด แปดพัน บ้าง ห้าพัน บ้าง ตามขนาดตามปริมาณของโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบ โรงเรียนก็เช่นเดียวกันครับ โรงเรียน พอศูนย์เครือข่ายพอได้รับเงินได้รับมอบหมาย ภายในวันนั้นเลย ทุกคนก็ระดมสรรพกำลังดำเนินการทันที ทันทีเลยครับ เร็วมาก ต้องขอขอบคุณท่านประธานศูนย์เครือข่าย ท่าน คุณครู ท่าน ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทุกคนช่วยกัน แล้วที่ผมผมประทับใจมากกว่านั้น ก่อนที่สำนักงานเขตพื้นที่จะดำเนินการในเรื่องการช่วยเหลือ โรงเรียนหลายโรงดำเนินการก่อนแล้วครับ โรงเรียนตระหนักดีว่าปัญหา ที่เกิดจากความยุ่งยากในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิต มีแน่ โรงเรียนจึงเตรียมการก่อนแล้วอันนี้ผมประทับใจมากว่าผมไม่ต้องสั่งไม่ต้องบอกแต่โรงเรียนรู้ และว่าต้องทำอะไรอย่างไร รู้ด้วยบทบาทหน้าที่ รู้ด้วยความรับผิดชอบรู้ด้วยจิตสำนึกของคนเป็นครูครับ ทุกคนเตรียมทุกคนทำทุกคนออกไปเยี่ยมทั้งทั้งที่น้ำเยอะนะครับ บางคนต้องลุยน้ำไปนั่งเรือกันไป แต่บรรยากาศทุกบรรยากาศเท่าที่ผมเห็นเท่าที่ผมรับทราบทุกคนมีความสุขครับ มีความสุขในการช่วยมีความสุขในการให้ สิ่งที่เราไปเห็นสิ่งที่เราไปพบ ซึ่งต้องบอกว่า บางบางบ้านบางครอบครัว น่ารันทดจริงๆครับ เพราะบางครอบครัวเนี่ยเขาเขาไม่มีจริงๆเขาทำงานรับจ้างเขากรีดรับจ้างกรีดยางหรือรับจ้างทำอย่างอื่นพอน้ำท่วมเขาทำงานไม่ได้ครับพอทำงานไม่ได้ รายได้ไม่มี ไม่มีอะไรที่จะมาจุนเจือครอบครัว ถ้าโรงเรียนไม่ไปช่วย เขาหมดหมดหนทางเลยนะครับ เราไปทันครับ เหมือนกับเราช่วยจับมือเขาไว้ทันก่อนที่เขาจะจมน้ำประมาณอย่างนั้น ผมพอเห็นภาพนั้นแล้วผมรู้สึกประทับใจแล้วรู้สึกขอบคุณทุกๆคนทุกๆฝ่าย นะครับขอบคุณท่านผู้บริหารโรงเรียน ที่ท่านคิดเร็วทำเร็วขอบคุณคุณครูที่ร่วมจิตร่วมใจกันมาทำขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งฝ่ายทหารฝ่ายราชการทางองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่เอื้อเฟื้อเรือบ้างอุปกรณ์อะไรบ้างในการเข้าลงพื้นที่ ซึ่งชื่นชมมากรอบนี้เดือดร้อนกันทั่วหน้า ก็ดำเนินการอย่างนี้นะครับทุกเครือข่ายทุกพื้นที่ก็ได้มีการแจกจ่ายถุงยังชีพทีนี้ปรากฏว่าด้วยความที่น้ำเยอะครับปีนี้น้ำมาก ทำให้ผู้ครองหลายหมู่บ้านหลายครอบครัวไม่มีที่พักพิงไม่มีที่นอน จำเป็นจะต้องเปิดให้โรงเรียนเป็นศูนย์อพยพเป็นจุดพักพิงหลายโรงเรียนครับ แล้วด้วยความประทับใจอีกเช่นเดียวกันพอมาแล้ว ท่านผอ.โรงเรียนก็ถามผู้อพยพถาม พี่น้องผู้ปกครองว่า จะกินอะไรกันตรงไหน ก็เลยต้องยกเอาเครื่องครัวในครัวครับทั้งเตาแก๊สกระทะหม้อหุงข้าว มาเพื่อจัดตั้งเป็นครัว ในการที่จะดำเนินการให้กับ ผู้พักพิงหรือผู้อพยพได้ดำเนินการเรื่องของอาหาร นี่คือการเป็นการบริการเป็นการให้ความอนุเคราะห์เป็นความช่วยเหลือของโรงเรียน ก็มีหลายโรงเรียนครับที่เปิดเป็นศูนย์พักพิงนะครับ หลายแห่งซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่เราก็มีผู้แทนได้ลงไปให้ขวัญกำลังใจได้ไปมอบ อุปกรณ์ไปมอบน้ำดื่มและมอบ สิ่งของต่างๆให้อยู่อยู่หลายที่นะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เอื้อเฟื้อ สถานที่ ให้เอื้อเฟื้อโรงเรียนห้องเรียนให้กับ พี่น้องประชาชนให้กับผู้ปกครองให้กับนักเรียนได้ พักผ่อนได้พักพิง จนกระทั่งมา <coughs> สักช่วงหนึ่ง ผมก็พยายามติดตามนะครับพยายามลงพื้นที่ไปดูความเสียหายไปเห็นอยากไปเห็นความยากลำบากเพื่อจะให้การช่วยเหลือปรากฏว่าเราเราไปเจอสิ่งที่เรา เอ่อเราคิดไปไม่ถึงในตอนแรกว่า โยมจะเกิดภาพนี้ขึ้นก็คือว่า ปรากฏว่าในจุดบางจุดที่ เราไปเจอเด็กๆเราเอาข้าวสารอาหารแห้งไปช่วย แต่เขาไม่สามารถปรุงอาหารได้ เราไปเจอเด็กๆมีท่านผู้บริหารท่านหนึ่งส่งรูปมาให้ผมดูแล้วบอกว่า เด็กบอกว่าหิวข้าว ผมเลยต้องเปลี่ยนความคิดว่า เอ่อต่อไปเนี้ยเรื่องของถุงยังชีพเนี่ย เอาไว้ก่อน อยากให้ช่วยเหลือเรื่องอาหารสำเร็จรูปที่พร้อมทานได้เลยอ่ะ แล้วประกาศว่าถ้าโรงเรียนไหนศูนย์เครือข่ายไหนสามารถตั้งเป็นครัวได้ ผมก็จะสมทบทุนไปให้อีก เพื่อประทังความหิว คือเรื่องอาหารเนี่ยมีหน่วยงานช่วยครับ มีหน่วยงานช่วยแต่ว่า เอ่อ มันไม่ตรงเวลาและมันช้าบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเราเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่เข้าไปเสริมเติมเต็ม สมมติว่ามีองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอยู่แล้วมีอบตอยู่แล้วมีทางอำเภออยู่แล้วทางจังหวัดอยู่แล้ว แต่ความล่าช้าหรือความไม่เพียงพอ ถ้าเรามีส่วนเติมเต็มให้เขา จะเป็นส่วนหนึ่งของการ บรรเทาความเดือดร้อนได้ นะครับก็ปรากฏว่ามีหลายโรงเรียนได้ดำเนินการตามแนวคิดที่ที่ผมนำเสนอ นะครับได้ตั้งเป็นครัวส่วนหนึ่งก็ใช้ญาติพี่น้อง ในการทำครัวแล้วก็นำมาแจกจ่าย บางแห่งก็ใช้พี่น้องเพื่อนครูด้วยกัน บางแห่งมีจิตอาสาอยู่อีกอำเภอหนึ่งเห็นเพื่อนเดือดร้อนก็ไปตั้งครัวไว้ที่อีกอำเภอหนึ่งไปช่วยไปช่วยกันตรงนี้ครับ ทุกคนช่วยกันทุกคน ให้กำลังใจกัน ในน้ำท่วมเราได้เห็นน้ำใจ ผมเห็นบรรยากาศของการให้เห็นบรรยากาศของการเยี่ยม เห็นบรรยากาศของความทุกข์โศก แต่ว่าลึกๆแล้วมีความสุขครับ ลึกๆแล้วมีความสุขความสุขที่บอกไม่ถูกที่เห็น ทุกคน เข้าไปยื่นมือเป็นมือบนให้กับคนที่เป็นมือล่าง แล้วคนที่เป็นมือล่าง คลายทุกข์ คลายกังวล คนที่เป็นมือบน คนที่ผู้ให้เป็นผู้ให้ ยิ้มกระหยิ่มยิ้มย่องดีใจ ภูมิใจ ผมเห็นภาพนี้ในสื่อโซเชียลก็ดี จากการบอกเล่าก็ดี จากการลงไปสัมผัสด้วยตัวเองก็ดี มันมีความสุขอยู่ลึกๆของการให้ ทำให้เห็นว่าบรรยากาศของ เอ่อ การช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ย ทำให้ ให้เห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือของเรา โดยเฉพาะทางฝ่ายการศึกษา นะครับ ของบรรดาท่านผู้บริหารคุณครู และบุคลากรทางการศึกษาที่ร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่ ไม่มีใครนิ่งดูดายเลยครับ ไม่มีใครนิ่งดูดายเลย ทุกคนเต็มที่มาก ตรงนี้ซาบซึ้งใจจริงๆ ซาบซึ้งใจจริงๆ ถึงแม้ว่า น้ำจะมามากเท่าไหร่ แต่ก็แพ้น้ำใจชาวการศึกษาเราครับ แพ้น้ำใจของชาวนราธิวาสเขตสอง ตรงนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมผมพบและผมประทับใจ ทุกทุกวันผมก็ลงไปพื้นที่อะครับ ลงไปลงไปลงไปให้ตัวเปียกครับ <laughs> ประมาณนั้น คือบางโรงเนี่ยเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นะครับ เพราะทุกอย่างมัน มันยังจัดการอะไรไม่ได้น้ำยังสูงอยู่ ก็เพียงแต่ให้กำลังใจ แต่พอไปเห็นอย่างน้อยให้เห็นความทุกข์ยาก อย่างน้อยให้เขาเห็นหน้าว่า ผมเองทีมงานท่านรอง ทีมงานเจ้าหน้าที่ในเขตพื้นที่ ทีมงานสายเทศแล้วก็ทุกๆคน ให้กำลังใจอยู่นะ เฝ้าดูอยู่นะ ไม่ได้โทษทิ้งพวกเรานะ แค่นั้น นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกคนทุกฝ่ายนะครับ ที่ช่วยกันทั้งบริจาคเงินทองเข้ามา บริจาคทรัพย์สินเข้ามา ช่วยกันจัดเป็นถุงยังชีพ ช่วยกันจัดอาหารให้กับเด็กๆ ก็ยังไม่จบนะครับ ศึกครั้งนี้ยังไม่จบ ก็ยังมี สภาพน้ำท่วมขังอยู่อีกหลายพื้นที่ ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาอีกหลายวันกว่าน้ำจะแห้ง กว่าจะพี่น้องประชาชนจะกลับเข้าสู่บ้านพักอาศัยได้ ยังต้องอยู่กันบริเวณบนบกที่แห้ง อยู่บนถนนยังต้องอยู่ แล้วก็ต้องการช่วยเหลือเรื่องอาหารการกิน ก็ยังต้องดำเนินการอยู่ นะครับ ก็ทุกคนก็มีกำลังใจที่จะช่วยกันอยู่ หลังจากนี้ครับ งานใหญ่ก็จะเกิดขึ้นอีกหลังจากน้ำแห้ง ก็คือการฟื้นฟูสภาพโรงเรียนให้กลับสู่สภาพเดิมให้เร็วที่สุด ตรงนี้คืองานใหญ่อีกงานนึงนะครับ เป็นงานที่ต้องใช้พละกำลัง เป็นงานที่ต้องใช้ จำนวนของบุคลากร ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเยอะแยะมากมาย เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้น ปรากฏขึ้นแล้ว ปรากฏขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจาก น้ำแห้งเนี่ย ก็ต้องบอกกับท่านผู้บริหารที่ประสบภัยว่าอยากให้ท่านเตรียมแผนนะครับว่าจะต้องเริ่มจากอะไรบ้าง เริ่มอะไรหนึ่ง สอง สาม อะไรยังไง ต้องใช้กำลังเท่าไหร่ ผมจะเป็นแกนกลางจะเป็นผู้นำให้ในการระดมสรรพกำลังของบรรดาผู้มีจิตศรัทธาบรรดาจิตอาสาทั้งหลายลงไปช่วยกัน แต่รอบนี้ต้องกระจายและแบ่งกันไป เพราะว่ามันกระจายทุกพื้นที่ นะครับ ส่วนเรื่องของการจัดการเรียนการสอนครับ คุณครูครับ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ช่วงนี้ เอาชีวิตรอดก่อน ช่วงนี้ดูแลตัวเองก่อน นะครับ อย่าเพิ่งไปห่วงเรื่องการเรียนการสอน เราเอาไว้ให้น้ำแห้ง เอาไว้ให้แล้ง เอาไว้เมื่อเราเปลี่ยนปรับสภาพห้องเรียน ปรับสภาพโรงเรียนอะไรแล้ว เราค่อยไปเรียนกัน เวลาที่หายไป จะชดเชยให้ จะชดเชยให้ นะครับ เพื่อให้เรียนให้ได้ครบตามหลักสูตร ครบตามโครงสร้างหลักสูตร ครบตามเวลา ซึ่งคุณครูก็มีความพร้อม เพราะช่วงนี้ เอ่อ เรื่องของการจัดการเรียนการสอน อย่าเพิ่งไปติดใจ ให้ดูแลเรื่องอาหารการกิน เรื่องการดำรงชีวิตก่อน อย่าว่าแต่จะจัดการเรียนการสอนยังไงนะครับ คุณครูเองบางท่านก็ยังติดน้ำอยู่ นะครับ คุณครูเองก็ยังออกจากบ้านไม่ได้เลยในขณะนี้ให้กำลังใจนะครับ คุณครูครับ ถ้าท่านสามารถเปิดเครื่องมือสื่อสารได้ แล้วสามารถเห็นผมนั่งคุยอยู่ตรงนี้ได้ อยากจะบอกท่านว่าผมเองและทีมงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสองทุกคนทุกฝ่ายขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน นะครับ เราจะไม่ทอดทิ้งกัน เราจะดูแลกันนะครับ ก็ให้กำลังใจ อีกประการหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่พอน้ำแห้งแล้ว อยากให้โรงเรียนได้สำรวจสภาพความเสียหายนะครับ ว่ามีอะไรเสียหายบ้าง มีอะไรได้ผลได้รับผลกระทบบ้าง อะไรต้องจัดหา ต้องดูแล ต้องซ่อมแซม ต้องปรับปรุง ท่านก็ทำประมาณการเข้ามานะครับ เพื่อจะได้ ทางสำนักงานเขตจะได้ ขอเสนองบประมาณไปยังหน่วยงานต้นสังกัด คือทางสวท ในการที่จะได้งบประมาณปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ ก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกัน ว่าในสภาพ อย่างนี้ ปัญหาณเวลานี้ พวกเราทุกคนต้องต้องมีใจเดียวกัน นะครับต้องมีใจเดียวกัน ครับก็นั่นคือสภาพปัญหาโดยทั่วๆไปคือภาพบรรยากาศเนี่ยผมว่าทุกคนเจอนะครับแฟนคลับของผมท่านผู้ปกครองก็คงจะเห็นคุณครูเองก็คงเห็นผมไม่อยากบรรยายว่าตรงไหนอะไรยังไงแต่ทุกพื้นที่นะครับทุกพื้นที่บางโรงเรียนซึ่งไม่เคยเกิดปีนี้ก็เกิด นะบางโรงเรียนที่ไม่เคยมีปีนี้มี ก็ในรอบห้าสิบปีห้าสิบห้าปีอะครับ ห้าสิบห้าปีซึ่งเกิดบรรยากาศนี้ขึ้นมา พวกเราได้เจอครั้งหนึ่งในชีวิตของการเป็นครูครั้งหนึ่งในชีวิตของการทำงานอยู่ที่หน่วยงานนี้โรงเรียนนี้ ได้ประสบได้เป็นประวัติศาสตร์ของชีวิต แต่ประวัติศาสตร์สำคัญก็คือเราสามารถฝ่าฟันมันไปได้อย่างไรอย่างปลอดภัย อย่างมีความสุข นะครับก็ ให้กำลังใจกับทุกคนทุกฝ่ายครับนั่นคือเรื่องของ เอ่อ สภาพของน้ำท่วมขังที่ผ่านมา ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทาง สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้มอบหมายให้กับทางโรงเรียนได้มีการคัดกรองเรื่องของการอ่าน นะครับเรื่องของการอ่านเรื่องการใช้ภาษาไทย ก่อนจะมีการสอบปลายภาคและการสอบ อาร์ ที ของโรงเรียนชั้นป หนึ่ง ก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่าโรงเรียนใดที่พร้อมก็ท่านดำเนินการได้เลยนะครับ โรงเรียนใดที่พร้อมดำเนินการได้เลยส่วนโรงเรียนที่ยังประสบปัญหาเรื่องของสภาพน้ำท่วมอยู่ อย่ากังวลครับไม่เป็นไร เรา ค่อยไปวัดเราค่อยไปทำ ค่อยหาเวลาส่วนเรื่องระบบในการรายงานถ้าจะปิดระบบไปแล้วก็จะประสานทางสพฐในการเปิดระบบให้เราได้รายงานเรื่องของการคัดกรองการใช้ภาษาไทยอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงส่วนโรงเรียนที่มีความพร้อมเปิดเรียนได้แล้ว ก็ว่ากัน ไปตามปกติก่อนแล้วรีบรายงานผลนะครับรายงานผลเข้าไปในระบบเพื่อเราจะได้เป็นข้อมูลว่า สภาพของการอ่านภาษาไทยการใช้ภาษาไทย ของนักเรียนเราอยู่ในระดับไหน ซึ่งขณะนี้เท่าที่ผมลงไปเท่าที่ท่านสาเทศลงไป ก็เจอปัญหาแล้ว ปัญหาซึ่งเป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาจากเมื่อปีที่แล้วไงครับ คือปัญหาที่นักเรียน เรา learning loss จากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เจอแล้วทีนี้พอได้ข้อมูลมาเราก็จะได้หาวิธีในการพัฒนา ในการปรับปรุง ในการที่จะ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้ เรื่องของการอ่านได้กลับมา ได้มีประสิทธิภาพเหมือนเดิม เพราะโรงเรียนเมื่อท่านดำเนินการแล้วก็อยากจะให้บันทึกข้อมูล ให้รายงานไปในระบบด้วยนะครับ ในในเรื่องนี้ซึ่งปีนี้ต้องขออภัยจริงๆว่าเราไม่ได้ลงไปเยี่ยมกันท่านเลยไม่ได้ลงไปดูแลไม่ได้ลงไปให้กำลังใจกับคุณครูที่เป็นกรรมการสอบเรื่องของการคัดกรองเลย ด้วยขณะนี้เรา ดูแลเรื่องของชีวิตคือเรื่องปัญหาน้ำท่วมก่อน เพราะฉะนั้นให้กำลังใจอยู่ทุกฝ่ายนะครับทั้งโรงเรียนที่ประสบปัญหาอยู่และโรงเรียนที่กำลังดำเนินการสอบคัดกรองภาษาไทยอยู่ให้กำลังใจนะครับก็สู้ๆไปด้วยกัน ก็อีกประการหนึ่งนะครับให้กำลังใจไปยังนักเรียนคุณครูที่กำลังจะสอบฝึกซ้อมนักเรียนไปแข่งขันรายการศิลปหัตถกรรมนักเรียนที่จังหวัดสตูลในเดือนมกราคมผมก็ทราบว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยทีเดียว คุณครูก็กำลังฝึกซ้อมกำลังมุ่งมั่น วันก่อนผมพี่น้ำใสเอารายการมาให้เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ารายการที่เราส่งรายการเข้าร่วมแข่งขันที่จังหวัดสตูล ผมก็ แซวผู้บริหารบอกว่าในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรายการเนี่ยขอเหรียญทองสักหนึ่งร้อยยี่สิบรายการได้ไหม ครับก็ ก็ ว่าไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่าอยากให้ท่านเต็มที่อยากให้ท่านเต็มที่ กับการฝึกซ้อมกับการดูแลนักเรียนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางซึ่งเดี๋ยวผมจะได้คุยกับท่านผู้บริหารอีกทีหนึ่งว่าเรื่องการเดินทางของนักเรียนเดินทางอย่างไรแล้ววันใกล้วันแข่งขัน ผมก็จะมาพบกับพวกเราอีกทีหนึ่งเพื่อเสนอแนะถึงวิธีการเดินทางวิธีการเตรียมความพร้อมนักเรียนในการเข้าแข่งขันในรายละเอียดของงานศิลปหัตถกรรม สัปดาห์นี้ขอเป็นเรื่องของ ผู้ประสบภัยก่อนแล้วก็เรื่องคัดกรองการอ่านแล้วก็ให้กำลังใจกับนักเรียนที่เตรียมตัวแข่งขันด้วยครับก็ให้กำลังใจทุกคนทุกฝ่ายนะครับ ผมนั้นไม่รู้จะให้อะไรนอกจากกำลังใจจริงๆเอาใจช่วย ทุกคืนก็ภาวนาว่าขอให้ทุกคนรอดปลอดภัย จากภัยพิบัติครั้งนี้แล้วสิ่งที่ตอนนี้ที่ผมยังไม่เจอข่าวก็คือเรื่องของนักเรียนที่รับอันตรายจากน้ำโชคดีว่าเราดูแลกันดีช่วยเหลือกันดีตอนนี้ยังไม่มีข่าวนักเรียนเสียชีวิตหรือได้รับอันตรายจาก น้ำท่วมนะครับก็ช่วยกันต่อไปนะครับช่วยประชาสัมพันธ์สื่อสารไปกับคุณพ่อคุณแม่เรื่องของการดูแลนักเรียนในช่วงของน้ำท่วมนี้ด้วยนะครับ ครับก็สัปดาห์นี้ เล่า เรื่องที่ประสบทั่วๆไป เราประสบภัยไปด้วยกัน รับรู้ไปด้วยกัน แล้วก็มาเล่ากันให้กันมาเล่าสื่อสารให้ทุกคนได้ฟังกัน ทุกคนก็คงหลับตาและเห็นภาพสิ่งที่ผมเล่าไปก็คงจะ อยู่อยู่ในภาพจำของทุกท่านเป็นได้เป็นอย่างดี แต่ว่าสิ่งที่อยู่ในภาพจำที่ที่มากกว่าอย่างอื่นเลยก็คือ ความช่วยเหลือที่ทุกคนมีให้ กับลูกๆนักเรียนและครอบครัวนักเรียนทุกคน ขอบคุณนะครับก็สัปดาห์นี้เอาสั้นๆแค่นี้ก่อน นะครับแล้วสัปดาห์ต่อไป ก็เราค่อยมาเจอกันแล้วมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม นะครับความคืบหน้าในเรื่องของการดำเนินการจัดการศึกษาอย่างไร ก็จะมาเล่าให้กับให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังอีก นะครับดูแลตัวเองนะครับในสภาพน้ำท่วมในสภาพที่ประสบปัญหาอย่างนี้ เป็นห่วงทุกคนนะครับรักทุกคนครับขอบคุณมากสวัสดีครับ